เฮ้ยเจอคน รอได้ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมครับช่อง1ทีวีครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเล่นกับเพื่อนครับ ก็จะมีอัปเดตใหม่ขึ้นมากันเยอะแยะมากมายถ้าจุดฟ้าๆตรงนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันคืออะไรครับมันเป็นจุด ที่แบบว่าของมันจะเพิ่มอัปเกรดของให้มันดีขึ้นอ่ะเมื่อกี้อะไรจะเวลสามอ่ะ ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันมีอะไรบ้างนะเพราะผมเพิ่งมาเล่น โอ้จะไปลงตรงอื่นที่มันคนน้อยๆ คนลงเยอะกว่าตรงนี้ เพื่อนมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมันอะไรนะ นี่มันเครื่อง โอ้ my god โอ้นี่มันเครื่องอันนี้นี่วะโอ้ my god โอ้ วงบีไปตรงนี้ สามารถรู้ได้ก่อนใคร ผมก็ลืมไปแล้วว่าชื่อมันอะไร อุ้ยเดี๋ยวมันเครื่องโคตรใหญ่ นี่เครื่องวาร์ปเลยเนี่ยใหญ่เกิน เดี๋ยวเราจะไปหาปืนกันก่อน ว่าเฉยเฮ้ย ไม่ ตายละ โอ้เลื่อนเหลือนิดเดียว ไม่เป็นไรเอาไปต่อกันอีกเกมหน้าลงนี่เหรอ ลงนี่ก็ได้ ทำไมห้องมันดูเล็กๆจัง เหลืองๆเล็กๆเราจะลงตามเขานะ นี่โอ้เห็นไหม ตรงบ้านหลังคาแตกมันเหมือนพื้นที่มันเปลี่ยนไปอะแล้วก็โรงงาน นี่ติดตาม โอ้โหเราไม่ต้องทำอะไรเลย โคตรเฟี้ยว ติดตามเพื่อนไปอย่างนี้เลย มันเหมือนเป็นทีมกันอะ เฮ้ยทำไมมัน หยุดติดตามหยุดติดตาม นี่พื้นหญ้ามันเปลี่ยนไป แต่สำหรับผม ดีนะ ไม่ได้ดู หาเพื่อนก่อน อันนี้ ว่าจะมีอัปเดตปืนใหม่ไหม น่าจะเป็น CG หรือเปล่า ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวหาปืน ตัวสองคน โอ้ my god เราได้ปืนใหม่แล้ว เย้ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราจะลงไปแล้วสามารถกดค้างเพื่อยิงได้ด้วย คือ damage มันจะแรงมากๆแล้ว ก็จะเป็นปืนชาร์จไปอีก อืม ชอบดี ไปเราจะไปหาคนยิง หาหนอ หาคนยิง คนอยู่ไหนวะ คนอยู่ไหนวะ อือฮึ ไปตัดตอนไปเจอ มาละ หาคน เฮ้ย ไง ว่าเป็นเครื่องที่แบบสามารถดูวงได้ก่อนใคร ก็จะเรียกเครื่องอะไรนะลืมไปละ เหมือนกันอยู่ เลยว่าวงอยู่ไหนวงอยู่ที่เราอยู่ แล้วนี่ไง ไป นี่ อืม ก็บอก เกม คนอยู่ที่ไหนกันหมด เอาคนคือ ยังไงปืนตามมา อืม ไปหอกันเถอะ ขับรถไฟดีกว่า ขึ้นมาเรียบร้อย ปิดจ้า อย่างงี้ เฮ้ยหรือจะเล่นปืนอะไร เอ๊ะ เจอใครเพื่อน เฮ้ยเจอคน รอได้ ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง โอ้เพื่อนยิง เจอบอส ต้องบีบแล้ว ต้องไปจุ๊บ อยู่ในวงแล้ว เงี้ยว เฮ้ยเจออีกเครื่องนี้แล้วโอ้ my god เจอสองอันติด วิ่งมาบีบตรงนี้ เครื่องนี้ถือว่า มันวงอยู่ไหน เจ๋งไปไปไป ตามมาตามมาตามมา ให้เพื่อนตามมา ไป กลางๆอะไร เฮ้ย ไอ้ดอก เอาไอ้ดอกก่อน มี AW แล้ว โอ้ my god ไม่เป็นไร ไป ไปไป ไปกับ มาดีกว่า โอ้ my god ฟิว นี่ได้รถบิ๊กฟูดมา พยายามหาคนให้เยอะ ได้คิวเดียวเองน้อยนิด
ทิ้งกันดีกว่า ไม่เจอคนเลย คนอยู่ไหนก็ไม่รู้
แล้ว
เราจะไปข้างล่างกันต่อดีกว่านะ
น้ำ
เออไม่มีคน เฮ้ย
แล้ว เจอหลายอย่างมากเจอหลายครั้งมาก โคตรดีครับ อุ้ยอะไรอ่ะ มีกล่องอะไรไม่รู้ตรงนั้น เราจะไปเอากล่องอะไรสักอย่างเจอคนเราเจอคน อ้าวตายเลยทีเดียว โอ้โหตายเลย อ๋อมันคือกล่อง airdrop นี่มันบอกกันด้วยว่ามี airdrop หรือว่าจัด ไม่รู้ว่าเป็นผลมาจากอะไร แน่ๆเราเข้าวง เฮ้ยไม่เอา ไปเพื่อน รู้ว่าวงอยู่ไหนก่อนใคร ครับวง ก็เหลือ5 คนสุดท้าย โอ้ เราจะหา คนมันหายากจังวะเลย ขึ้นไปตรงนี้ดีกว่า คนตรงนี้ไม่มี เอ้ยชนเฮ้ยขับรถภาษาอะไรวะ เฮ้ยเราเจออันนี้แล้ว เจอเยอะมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราเอากันก่อน หรือว่ามีโดรนด้วย โอ้วงจะบีบตรงนี้ แจ่มเดี๋ยวเราไปโดรนด้วย โอ้ไม่มีคนเดี๋ยวเราขึ้นป้อมกัน จ้า เห็ดหนึ่ง คนอยู่ไหน เรียก คนอยู่ไหนคนอยู่ไหนกัน เราตามเพื่อนไปก่อนดีกว่า เฮ้ยเพื่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยเจอคน เพื่อนเราเจอคนรถมีคนอยู่หอ นี่ผมจะชน อ้าว สวยสวย อะไรอ่ะจะตายเนี่ยไอ้เพื่อน ทันไหมเนี่ย ตามก่อนแล้วมันตามก่อนแล้วเหี้ย งั้น วันนี้ วัน ไอ้บอกก่อนไหม โอ้ my god หัวโผล่ อ๋อมีเมื่อกี้เหมือนจะมีอะไรสักอย่างตรงข้าม นี่ก็เป็นอีกอัปเดตหนึ่ง กดออกแล้ว ก็มา อัปเดตแล้วก็เล่นไป สนุกสนานกันเลยทีเดียว ผมก็ขอจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่